ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงาน เอสซีจี The Next Chapter Exposition โดย เอสซีจี กลุ่มบริษัทชั้นนำในภูมิภาคอาเซียน ที่มุ่งพัฒนาและลงทุนในนวัตกรรมสินค้า บริการ และโซลูชันครบวงจรอย่างหลากหลาย โดย เอสซีจี มุ่งพัฒนานวัตกรรมแห่งอนาคต ให้ตรงกับความต้องการใหม่ๆ ให้ผู้บริโภคได้ใช้ชีวิตอย่างประหยัด ปลอดภัย สะดวก รักโลก ประกอบด้วย พลังงานสะอาดครบวงจร สุขภาพและการแพทย์ดิจิทัลโลจิสติกส์ นวัตกรรมกรีน สมาร์ทลิฟวิ่ง และหุ่นยนต์อัจฉริยะ ตอบสนองความต้องการของตลาดอาเซียน และโลกในอนาคต พร้อมเดินหน้าขยายโครงการลงทุนทั่วโลก ด้วยงบลงทุน หนึ่งแสนล้านบาทภายใน ห้า ปี เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของสังคมให้ดีขึ้น ควบคู่กับการสร้างโลกที่สมดุล ตามแนวทางการดำเนินธุรกิจ อี เอส จี โฟร์ พลัส ของ เอสซีจี และเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสสัมผัสนวัตกรรมแห่งอนาคตที่กำลังจะมาถึงเหล่านี้ ทาง เอสซีจี จึงได้จัดนิทรรศการ The Next Chapter Exposition โดยภายในงานได้พบนวัตกรรมโซลูชันแห่งอนาคตที่หลากหลาย
Next Chapter ของ เอสซีจี เนี่ยเราพยายามที่จะตอบโจทย์ เราพยายามที่จะให้บริการเริ่มไปตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างเช่นเรื่องของบ้าน ซึ่งตอนนี้โจทย์มันเปลี่ยนไปเยอะนะ บางคนเนี่ยก็ใช้บ้านเป็นที่ทำงาน บางคนก็มีความรู้สึกว่าอยู่บ้านเนี่ยมันทั้งสะดวกสบายด้วย แล้วก็ทั้งความปลอดภัย เรื่องของพลังงานเอ่อการที่ใช้พลังงานมากขึ้นเนี่ยต้นทุนพลังงานมันสูงขึ้น ไม่ใช่เฉพาะแค่กับพวกเราทุกๆคนอย่างเดียว เรื่องของธุรกิจเองด้วยภาคอุตสาหกรรมด้วย ก็พยายามที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ ในเรื่องของสินค้าเองก็มีการตอบโจทย์ในแง่ที่ว่าทำยังไงของที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เราถึงจะสามารถใช้ของแล้วมีความสะดวกสบายมากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความยั่งยืน วันนี้คือเรื่องของ next chapter เป็นตัวที่ตอบโจทย์ทำให้คุณภาพของชีวิตเนี่ยดีขึ้น next chapter ของ เอสซีจี ก็คือ next chapter ของพวกเรานั่นเอง
พวกเราคงทราบอยู่คร่าวๆแล้วแหละว่าเวลาก่อสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยจ่ายเงินไปร้อยนึงเนี่ยได้ของมาประมาณสัก แปดสิบนะอีก ยี่สิบ มันจะเป็นเรื่องของ waste หรือแม้กระทั่งเรื่องของดอกเบี้ยเวลาโครงการล่าช้าตัวนี้เองเนี่ยเป็นความท้าทายค่อนข้างมากประกอบกับเรื่องของการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะเริ่มมีการพูดถึงเรื่อง carbon footprint เริ่มพูดถึงเรื่อง แอล ซี เอ คือ Life Cycle ของ Assessment ของ the whole project ของงานก่อสร้างนะตรงนี้ เอสซีจี โดย ซี แพ็ค เนี่ยเรามองว่าการที่จะยกระดับอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยมันต้องมีการยกมาตรฐานตั้งแต่ตอนออกแบบตอนระหว่างดำเนินการจนถึงการดูแลขั้นสุดท้ายเนี่ยต่อเนื่องกันแล้วก็มีการทำงานแบบ seamless เราก็เลยไปเอาตัว ซี แพ็ค นั่นคือหนึ่งตัวที่จะทำให้เราสามารถที่จะให้สถาปนิกเจ้าของงานวิศวกร หรือแม้กระทั่งผู้รับเหมาเนี่ยทำงานร่วมกันตั้งแต่ตอนออกแบบ
อย่างไรก็ตามทุกโซลูชันที่ เอสซีจี พัฒนาขึ้น จะช่วยให้ผู้คนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อย่างประหยัด ปลอดภัย สะดวก และยังส่งต่อทรัพยากรให้คนรุ่นถัดไป ตามแนวทาง อี เอส จี โฟร์ พลัส อีกทั้งยังคงมุ่งมั่นวิจัย และพัฒนานวัตกรรมโซลูชันใหม่ๆอยู่เสมอ พร้อมรับกับทุกสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว